การจัดการแข่งขันในปีนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบนะครับและลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญ
ทีมโรงเรียนระยองวิทยาคม ทีมโรงเรียนบ้านคุ้งตะเอี่ยวนะครับโรงเรียน วังจันทร์วิทยาทีมโรงเรียนสภาพของความพร้อมในการแข่งขันรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับที่มีความสนใจทางด้านกีฬาฟุตบอลให้กับจังหวัดระยองนะครับซึ่ง ในทุกทีมนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับผมในฐานะของฝ่ายจัดการแข่งขันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
นะครับผู้มีความใฝ่ฝันและก็มีความอดทน มีความมุ่งมั่น
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ก็รู้สึก ยินดี แล้วก็ รู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็ เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าการในครั้งนี้ ผมก็ในฐานะตัวแทนของ ท่านนายกปิยะปิตุเวชะ นายกองค์การ
ฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีนะครับ โดยร่วมกับท่านผอ.ปรีชาเนาะซึ่งเป็นประธานชมรมพละศึกษาท่านนายกสมาคมนะครับ
ขยับซ้ายนิดนึงนะมองเลยสักครับ นี่ครับเป็นภาพที่เราบอกว่าสวยงามครับ ภูกัมปนาทครับ ครับผม ได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารการศึกษาและท่านรองทุกๆโรงเรียนเลยนะครับวันนี้ท่านรองก็มาไฟแลบแน่นอนครับสนามโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรแห่งนี้นะครับโอเคนะครับโอเคครับขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งสี่ท่านนะครับท่านผู้บริหารนาคสิริครับผู้อำนวยการโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรครับในฐานะผู้จัดการทีมของทีมลูกเหลืองแดงครับแกลงวิทยาสถาวรครับเจ้าภาพจัดการแข่งขันในโรงเรียนขาสั้นในจังหวัดระยองครับจะรู้จักเป็นอย่างดีครับสำหรับโรงเรียนมัธยมตากสินระยองครับ ตำแหน่งไหนนะครับ จะเป็นกองกลางครับท่านรองสมปองปัจจุบันก็เก่งนะครับไม่ใช่อดีตเก่งอย่างเดียวปัจจุบันก็น่าจะยังโลดแล่นอยู่นะครับในรายการฟุตบอลอาวุโสของจังหวัดระยองนะครับใหญ่ครับต้องบอกว่าผมเพิ่งจะเคยเห็น รายการฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครั้งแรกเลยครับตั้งแต่ มีการแข่งขันในจังหวัดระยองของเรามานะครับและในโอกาสนี้ครับ